สวัสดีค่ะ พบกับช่องหนุ่มบ้านนาหาเรื่องเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็มีข่าวดีๆ จากกยทมาแจ้งให้ทราบสำหรับการแปรรูปหรือว่าการอุตสาหกรรมยางพารานะคะ ได้จัดอบรมฟรีนะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไร ถ้าเกิดว่าพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรสนใจนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมแล้วก็รับฟังพร้อมกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะสำหรับกยทจัดใหญ่ให้นะคะ เปิดอบรมแปรรูปยางพาราฟรี ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ผู้สนใจสมัครได้ถึงวันที่ 16 ตุลาคมนี้นะคะสำหรับฝ่ายวิจัยและก็พัฒนาอุตสาหกรรมยางนะคะ การยางแห่งประเทศไทย ก็ได้เปิดอบรมเชิงปฏิบัติการ ตามโครงการถ่ายทอดเทคโนโลยี ด้านอุตสาหกรรมยาง การแปรรูปผลิตภัณฑ์ยาง 6 หลักสูตรนะคะ รวมทั้งสิ้น 260 คน โดยแบ่งประเภทการอบรมได้ดังต่อไปนี้นะคะ น้ำยางข้นชนิดครีม 60 คน ยางแห้ง 40 คน ผลิตภัณฑ์ขึ้นรูปจากน้ำยางด้วยวิธีจุ่ม 80 คน ผลิตภัณฑ์ขึ้นรูปจากน้ำยางด้วยวิธีการตีฟอง 20 คน ผลิตภัณฑ์ขึ้นรูปจากน้ำยางด้วยวิธีการตีฟอง เพื่อผลิตหมอน 20 คน และผลิตภัณฑ์จากน้ำยางขึ้นรูปด้วยวิธีการหล่อเบ้า 40 คนนะคะสำหรับคุณสมบัติผู้สมัครนะคะ ต้องเป็นเกษตรกร สถาบันเกษตรกรชาวสวนยางพารา และก็ผู้ประกอบกิจการยางนะคะ ที่ขึ้นทะเบียนกับทางการยางแห่งประเทศไทย ซึ่งต้องมีอายุ 20 ปีขึ้นไปนะคะ โดยทางการยางแห่งประเทศไทย จะสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการอบรมให้ ทั้งนี้รวมถึงค่าที่พัก ค่าอาหาร ค่าเดินทาง ระหว่างการอบรมทั้งหมดเลยก็คือฟรีนะคะ ฟรีทั้งหมดเลย ผู้ที่สนใจสามารถยื่นใบสมัครได้ที่ฝ่ายวิจัยและก็พัฒนาอุตสาหกรรมยาง เลขที่ 50 ถนนพหลโยธิน แขวงลาดยาว เขตจตุจักร กรุงเทพมหานครนะคะ หรือว่าอีเมลไปได้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นอีเมลไว้ให้นะคะ ตามนี้เลย แล้วก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 029407391 ต่อ 307 หรือ 086 412 7587 ในวันและก็เวลาราชการนะคะ อย่าลืมนะคะ เปิดรับสมัครตั้งแต่ตอนนี้จนถึงวันที่ 16 ตุลาคม 2563 ค่ะ ย้ำนะคะว่าการอบรมครั้งนี้ กยท. อบรมให้ฟรีไม่ต้องเสียค่าเดินทาง ไม่ต้องเสียค่าที่พัก และไม่เสียค่าอาหารระหว่างการอบรมด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ก็ลองโทรสอบถามไปดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวดีๆ จาก กยท. มาแจ้งเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ต่อไปค่ะ